สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวีวันนี้หนุ่มเสรภูมิครับมาคุยกับท่าน ตอนเช้าๆหน่อยครับ หลายคนบอกกลับมาเต็มตัวหรือยังในเรื่องการเมืองครับ <laughs> ก็ยังไม่เต็มตัวเท่าไหร่ครับก็ หลายๆเรื่องครับที่ต้อง นำมาตีแผ่ให้กับพี่น้อง หรือ เอฟ ซี ได้ชมกันครับ วันนี้ผมมาคุยเรื่อง เทพไทยเสนพงศ์ และพรรคประชาธิปัตย์หน่อยนะครับ เพื่อพี่น้องได้รู้ เทพไทยเสนพงศ์ไปวิพากษ์วิจารณ์ในปีเจ็ดสิบครับ ถ้าจะมีการเลือกตั้ง นะ เทพไทยเสนพงศ์เนี่ยเปรียบไปแล้วก็เหมือน เขาเรียกว่า เออ อะไรอะครับ เปรียบเหมือน ที่เขาไล่ออกจากบ้านนะฮะ เออ ไม่รู้จะเปรียบอะไรดีครับ นะพี่น้องเปรียบกันแล้วกันครับว่า นะ มันไม่มีเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์นะครับ คืออยู่ไม่ได้ พรรคเพื่อไทยก็มีมีกลุ่มหนึ่งครับที่ออกจากบ้านแล้วครับเออ เขาไม่ให้เข้าบ้าน พรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันครับ อย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลุ่มของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเทพไทยเสนพงศ์ครับ เขาพูดถึงการเลือกตั้ง นายกอบจ เทพไทยเสนพงศ์บอกว่า พรรคประชาธิปัตย์ จะเอาอะไรไปขาย เพราะว่าคนใต้เนี่ยต้องขายอุดมการณ์ ย้อนกลับไปครับต้องถามเทพไทยเสนพงศ์ว่า ตอนนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขายอุดมการณ์ นะ ขายอุดมการณ์ กลายเป็นอุดมกูครับ นายชวนหลีกภัยจากร้อย เหลือไม่ถึงร้อย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เช่นเดียวกันครับ คิดว่าตัวเองมีอำนาจตัวเองมีบารมีครับ คนใต้เชื่อถือครับ จากร้อย เหลือไม่ถึงร้อย ก็พูดไว้ครับ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จจะลาออก ผลสุดท้ายก็ได้สม ดังใจหมายครับ ได้ลาออกจากพรรคเอ้ยได้ลาจากการเป็นหัวหน้าพรรคครับเขาก็เลือกตั้งเขามาไหม เป็นแค่คำพูดกลับไปกลับมาอยู่แค่นั้นแหละครับ นะ แค่ว่าเป็นการรับผิดชอบในคำพูดเท่านั้นครับก็ลาออกไปครับ สุดท้ายเป็นไง มาถึงนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ นะ นายจุรินทร์ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จตั้งเป้าไว้อย่างนี้ ก็จะลาออกครับสุดท้ายก็ได้ลาออกครับ นี่คือการขายอุดมการณ์ครับ เออ ขายอุดมการณ์ ส่วนนายชวนหลีกภัยเนี่ยคืออุดมกู ไม่ใช่อุดมการณ์ครับ มันขายไม่ได้ไง ถ้าคุณบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ขายอุดมการณ์แล้วครับ คนใต้เลือกครับ และทำไมพรรคประชาชน พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคภูมิใจไทย เนี่ย พรรคพลังประชารัฐทำไมไปเจาะได้อะ ทำไมเขาเข้าไปเจาะได้ครับ และบางส่วนก็มีพรรคเล็กพรรคน้อย เข้าไปสอดแทรกครับ นั่นหมายความว่าที่พวกมึงอ้างบอกว่าขายอุดมการณ์มาตลอดนะครับมันไม่ใช่ คนเขาเปลี่ยนแล้ว คนเขาเปลี่ยนแล้ว ยุคใหม่ที่เขามาร่วมรัฐบาลตอนนี้ครับ เขาไม่ได้ขายอุดมการณ์ล้วนๆครับ เขาขายตัวเขาเองด้วยครับ ความเชื่อมั่นความสามารถของเขาด้วยครับที่เข้ามาในตำแหน่งนี้ครับ ถ้าขายอุดมการณ์อย่างเดียวครับเรียบร้อย ไม่ได้เข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรหรอกครับ นายเทพไทยเสนพงศ์ครับ ปรามาส ว่าจะไปขายอะไรครับ ก็เหมือนว่า ไปดูถูกพี่น้องชาวใต้เองครับว่าว่าเขาไม่มีความไม่มีการพิจารณา ไม่มีการแยกแยะครับ อย่างน้อยครับ ถ้าเกิดลักษณะนี้ครับ สิบกว่าเสียง ยี่สิบเสียง ซึ่งเป็นพรรคเล็กครับ แล้วคุณจะมานั่งเป็นฝ่ายค้านเหรอครับ รอวันสูญสลายเลยครับ รอวันปิดพรรคเหรอครับ เขาก็หาวิธีครับทำยังไงให้เขาทำงานได้ ทำยังไงให้เขาลงพื้นที่ได้ครับ ทำยังไงจะดึงโครงการต่างๆนี้ครับมาให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ อย่างน้อยก็มีส่วนร่วมครับ กับรัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศชาติครับ ก็พวกมึงแหกปากกันไม่ใช่เลยบอกว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้ว นี่ต่อว่านะ กันแนะกันแหนเขาบอกว่า ไม่เคยเอางบประมาณลงไปช่วยคนใต้เลยครับ นี่คือคำพูดของพวกมึงครับ รัฐบาลเขาพยายามที่จะปองดองเขาจะจับไม้จับมือกันเพื่อพัฒนาครับ ถ้าคิดอย่างพวกมึงนะครับ คนใต้นะครับ เขาคงจะเหี่ยวแห้งนะ เพราะว่าอีกกี่สมัยไม่รู้ครับพรรคประชาธิปัตย์ถึงจะได้ร่วมรัฐบาลกับเขาด้วยครับ นอกเหนือจากการปฏิวัติรัฐประหารครับนะเปรียบเทียบไปถึงบอกว่าตอนนี้ครับพรรคประชาธิปัตย์ได้กระทรวงเล็กๆไม่ได้กระทรวงใหญ่เลยครับเปรียบเทียบสมัยของประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมึงลืมไปแล้วเหรอเทพไทยเสนพงศ์มึงลืมไปแล้วเหรอว่าประยุทธ์จันทร์โอชามายังไงครับมีอำนาจยังไงครับสุจินดาคาประยูรไม่มีสักเสียงเลยครับนั่งมหาไทยอ่ะก็พวกเขาครับ คนที่มานอกระบอบประชาธิปไตยครับมาด้วยเผด็จการเขาเขาจับไปตั้งจับไปตั้งครับพอเขาจะทำเป็นร่างทรงเขาก็จับพรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งกระทรวงนั้นกระทรวงนี้แค่นั้นเองครับก็เรียกกันได้เต็มที่เพราะว่าเขาจะเอาพวกมึงไปเป็นร่างทรงเพื่อให้เขาได้ต่ออายุต่อท่ออำนาจเท่านั้นเองครับเปรียบเทียบอะไรไม่ได้ดูเลยครับว่าสภาวะมันเป็นยังไงใครมาจากไหนครับทำเป็นอวดเก่งครับบอกจะขายอุดมการณ์มีพรรคเดียวที่ไม่ขายอุดมเอ่อที่ไม่ซื้อเสียงครับคือพรรคประชาชนเขาว่าอย่างนั้นครับดีไปหมดตอนนี้ไม่รู้จ้องอะไรหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ไม่รู้นะที่บอกว่าพรรคขาวสะอาดแต่ก่อนนี่ครับเทพไทยเสนพงศ์ก็ติดคุกด้วยการโกงการเลือกตั้งมาครับพูดอย่างนี้ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าศาลตัดสินจำคุกมาแล้วครับนายชวนหลีกภัยก็มากรีดอยู่ตลอดเวลาในพรรคสะอาดไม่ได้ซื้อเสียงมาครับแต่นายชวนหลีกภัยได้ผลบุญจากพวกนี้ครับนะบอกตระกูลไม่ดีเลยนะเวลาบอกว่าโอ้ต้องสู้กับระบอบชินวัตรตระกูลนี้ไม่ได้ครับเราไม่ได้คดโกงนะครับล่าสุดนะครับนายกิตหลีกภัยเพิ่งจะตัดโดนตัดสินกับตระกูลดีนี่ชวนหลีกภัยครับ ถึงบอกกรีดคนอื่นได้ครับแต่ตัวเองไม่ได้มองเลยว่า เออของตัวเองเป็นยังไงครับ มึงจะดีล้นฟ้าแต่ในคนในบริวารของมึงเนี่ยมันไม่ดีมันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีครับ เออ หรือชวนดีอยู่คนเดียว คนอื่นไม่เป็นคนอื่นจะโกงก็ไม่เป็นไรครับ บริวารต่างๆนี้จะโกงคอร์รัปชันยังไงก็ไม่เป็นไรครับแต่กูดี กูต้องบอกว่ากูนี่สุดยอดกูนี่เลิศเลอแล้วครับ เป็นอย่างนั้นแหละครับ นี่คือความคิดของนายชวนหลีกภัยครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กลุ่มก้อนของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่แตกออกไปครับ แตกออกไปจากพรรคประชาธิปัตย์เพราะอะไรครับเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์มีแนวคิดแบบนี้ครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านใหญ่เมืองนั้นเมืองนี้ครับ นายนายถาวรเสเนียมนายชินวรบุญยเกียรติออกไป ออกไปได้หลายที่ครับ ออกไปอยู่สังกัดพรรคครับเพื่อให้ได้ซึ่งมาซึ่งตำแหน่งไง คิดว่าอำนาจมันจะยาวนาน นะครับ มันออกรูปแบบบอกว่าเขาไล่ออกจากบ้านครับอยากเข้าบ้าน เป็นคนจรจัดครับ อยากเข้าบ้านอยากยึดกลับมาครับ แต่ไม่รู้จะเอาอะไรไปยึดเขาครับเพราะว่าเขามาถูกต้องครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเทพไทยเสนาพงศ์ นะครับ หรือกลุ่มก้อนของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำไมไม่ไปพรรคอื่นครับ วาดหวังไว้ครับ หวังไว้ว่าจะเข้ามาครองพรรคประชาธิปัตย์ไม่อยากสร้างอะไรอีกแล้วครับ จะเอาง่ายๆนี่ครับ นะ เผื่อวันดีๆครับจังหวะ ประจวบเหมาะครับเขาปล่อยวางครับ จะเข้ามาอยู่ในพรรค เพื่อคืนสู่อำนาจครับ เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเข้ามาบริหารใหม่ครับ เข้ามารีโนเวทใหม่ครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ครับ คนที่เข้ามาอยู่ในพรรคนี่ครับเขาคิดแล้วขายอุดมการณ์อย่างเดียวยังไงเสียก็เข้ามาไม่ได้ครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนเขาเปลี่ยนแล้วครับ เขาเอาพรรคอื่นเข้าไปด้วย พรรคประชาพลังประชารัฐก็มีพรรคภูมิไทยเอ่อภูมิเอ่อรวมไทยสร้างชาติก็มีครับพรรคภูมิใจไทยก็มา แล้วเป็นยังไงล่ะครับทีนี้ ศัตรูมากขึ้นใช่ไหม คุณจ้องแต่พรรคเพื่อไทยแต่ก่อนนี่ครับ กันแนะกันแหนพรรคเพื่อไทยครับแต่รอบข้างคุณนะครับไปแบ่งสรรปันส่วนมาแล้ว เขาก็ต้องเปลี่ยนแนวความคิดครับ เฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ครับ ถ้าจะคิดแบบชวนคิดอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับเหลือแต่พระแม่ธรณีบีบมวยผมหน้าพรรคเท่านั้นครับสสไม่ได้สักคนนี่ไม่ไหวแล้วครับต้องเปลี่ยนแนวความคิดครับ นี่คือคนบริหารครับ ทำแบบนี้มันไม่ได้ต้องทำอีกแบบหนึ่งครับ จะให้บริษัทมันเจ๊งไม่ได้จะให้บริษัทมันล้มไม่ได้ครับ แต่พวกมึงก็คิดว่าคืออาศัยอานิสงส์จากคนอื่นเขาครับกลับว่ามันดีอยู่คนเดียวครับ เออสสแต่ละคนนี่ครับยี่สิบกว่าคนที่เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยครับ คือผู้มีพระคุณต่อนายชวนหลีกภัยครับ เพราะว่านายชวนหลีกภัยเนี่ยเป็นสสปฏิริษีไม่ได้ลงเขต ได้คะแนนส่วนนี้ครับ ให้เขาจุนเจือมาให้นี่ครับ เลือกตัวบุคคลแล้วก็เลือกพรรคมาด้วยครับ ไม่ใช่ว่าอำนาจบารมีของนายชวนหลีกภัยหรือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งอยู่ในสมัยการเลือกตั้งนะครับ จะปกคลุม แผ่บารมี คุ้มครองพวกเขาได้นะครับที่แท้นะครับ พวกนี้ครับอาศัยใบบุญครับ จากกลุ่ม ที่เป็นสสอยู่ทุกวันนี้ครับ กลับไม่สำนึกสำเนียกอีกครับ กลับกีดกันเขาอีก เขาจะมาบริหาร เขาจะมาจัดตั้ง แนวในแนวทางพรรคใหม่ครับ กลับว่าเอ้าเขาคิดไม่ดีเขาเห็นแก่ได้ เขาเห็นแก่ตำแหน่ง ไม่สมศักดิ์ศรีครับ บอกเป็นพรรคอะไรครับมึงจะเป็นพรรคแกนนำได้ยังไงล่ะมึงได้แค่ยี่สิบห้าเสียงอ่ะ ไม่ใช่เป็นพรรคอะไรเหรอครับ เออ คือพวกนี้ครับคือความคิดผิดพลาดครับคิดว่าตัวเองเด่นคิดคิดว่าตัวเองดังครับ มันไม่ใช่พรรคเดียวนะครับ ไอ้พวกนี้ครับมันหลงตัวเองครับพรรคเพื่อไทยก็มีครับหลายคนที่กระโดดไปอยู่พรรคนั้นพรรคนี้ครับ เป็นนักเลือกตั้งครับ เป็นคิดว่าตัวเองนี่มีมวลชนคิดว่าตัวเองนี่ครับ มีคะแนนเสียง แต่ที่ไหนได้ครับ ตัวเองเนี่ยเป็นกบในกะลาครับ ไปถามหาใครที่เขาส่ายหัวหมดนะรู้จักผมไหมเขาส่ายหัวหมดนะครับ หลงตัวเองครับ ผมไม่ได้ว่าแต่พรรคประชาธิปัตย์นะ อย่างเช่นจตุพรพรหมพันธ์อย่างนี้ครับ ก็ออกจากพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ แต่ก่อนนี้ อะไรก็ดีหมดครับ ถ้าบอกกันตรงๆว่านี่คือการตอแหลของจตุพรพรหมพันธ์ครับ พอถึงเวลานี้อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีครับไม่ดีสักอย่างครับ แต่ตอนนั้น ขึ้นเวที พูดกับพี่น้องประชาชนกับ ยกยอไปหมด ทำไมไม่พูดล่ะครับ มันก็เลยบ่งบอกถึงว่าเอ๊ะแต่ก่อนมึงได้ประโยชน์ใช่ไหมมึงถึงบอกว่าเขาดี ทำไมเวลานี้มึงบอกเขาไม่ดีสักเรื่องครับ มีอะไรก็แย้งทุกเรื่อง เขาจะทำอะไรเนี่ยผิดไปหมดนะ นะ เหมือนอะไรสักอย่างเข้าบ้านไม่ได้ครับ เขาไล่ออกจากบ้านครับเพราะมันกัดเจ้าของ เทพไทยเสนพงษ์เหมือนกันครับ เออ อยู่บ้านก็กัดสิ่งของสิ่งของเละเทะหมดครับ ไม่ได้สร้างอะไรดีขึ้นเลยครับไม่ได้เห่าโจรเลยครับ แต่ตอนนี้ครับ เหมือนออกจากบ้านไปจับมือกับโจรเนี่ยที่จะมาพังบ้านตัวเองด้วยซ้ำไปครับ น้อยเนี่ยครับ บอกว่าตัวเองนี่สู้มา ใหญ่กว่านี้ก็สู้มาแล้วครับสู้เพื่อคุณ สู้มันก็ต้องมีหลักเกณฑ์มีหลักการสิครับ ถ้าไม่ดีไปสู้ทำไมครับ แต่ก่อนหัวชนฝาเลยครับ แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วครับเพราะอะไรล่ะครับ คนก็มองว่าไม่ใช่ว่าคุณว่าอุดมการณ์ไม่ตรงกันล่ะครับ เขาก็มองว่าเหมือนคุณไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเขาครับคุณถึงมาฟาดฟันเขาอยู่ตอนนี้ครับ มันลักษณะเดียวกัน เทพไทยเสนพงษ์จตุพรพรหมพันธ์ครับ ออกจากบ้านนะเขาไม่ให้เข้าบ้านครับ วนอยู่นอกบ้านครับ บ้านที่เคยให้ข้าวให้น้ำ เคยมีหน้ามีตานั่งอยู่ในบ้านครับ สุดท้ายครับเป็นไงครับ หงอย น่ะ หงอยเหมือนแมวเหงาครับ ทำอะไรก็ไม่ได้ จะจับไม้จับมือ กับใครครับ มันน่าอายครับ ไม่ใช่ว่าไม่น่าอายนะครับมันน่าอายครับ ก่อนนี้กลด่าเขาครับ มันจะร่วมกันไม่ได้แล้ว ทำงานร่วมกันไม่ได้ครับตอนนี้ไปคล้องแขนกันครับยืนถ่ายรูปไม่น่าอายเลยครับ รัฐบาลเองครับ นั่นเขาทำในกรอบ กติกาของสังคมของกติกาของประเทศครับ มันบีบบังคับไว้แล้วครับ ว่าต้องทำอะไร ต้องจับมือกับใคร และมีคะแนนเสียงขนาดไหนครับมันถึงจะมาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศชาติได้ครับ มีเหตุมีผลครับ ที่เขาไปจับมือ แต่พวกมึงเองนี่ครับกับกระแนะกระแหนครับ ใส่ร้ายป้ายสีเขาอยู่ตลอดเวลาครับ ใครล่ะครับที่จะทำงานได้สะดวกใครล่ะครับที่จะทำงาน แบบสบายใจครับ มีทั้งขว้างไม้ เตรียมมีด เตรียมหนังสติ๊ก ที่จะละลานเขาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เห็นแล้วมันสมเพชครับ ฉะนั้นแล้วก็อยู่นอกบ้านนะครับ อย่าเข้าบ้านเขามาเลยครับ นะเดี๋ยวเขาเตะเอาก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ